สวัสดีนะคะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ฝนตกนะคะ เราก็มาถึงณหนึ่งสถานที่นะคะ เป็นอีกหนึ่ง location นะคะทุกคน ตอนนี้เราถือร่มด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ เนี่ยนะคะ ดูน้ำแล้วก็พอดีว่าเรานะคะ เดินทางมาช่วงเย็นนะคะ แล้วก็กรมอุตุวิทยานะคะ ท่านบอกว่าจะมีฝนตกนะคะ หนักมาก โดยความที่เราไม่เชื่อก็ลั้นนะคะ ไม่รู้ว่าหน้ากล้องนะคะ จะมีเม็ดฝนกระเด็นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆช้าๆนะคะทุกคนให้ดูบรรยากาศนะแล้วบ้านก็อยู่ในป่าด้วยค่ะทุกคน สภาพจะเป็นแบบไหนไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกัน ทุกท่านได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะเนี่ย โอ้มะม่วงทุกคนคะ มะม่วงก็นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะ เป็นเพจที่สำรวจ location นะคะ ค้นหา แล้วก็สำรวจสถานที่ร้างนะคะ กับอีกหนึ่งสถานที่ที่เราสอบถามนะคะ ข้อมูลจากชาวบ้านมานะคะ อ่า ป้านะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ เสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคนดูศาลพระภูมิค่ะ สาธุ อือหือ เฮ้ย ศาลพระภูมินะคะ รกพันไปด้วยนะคะ ต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะ แตกหัก เพราะว่าไม่ได้มีคนดูแลนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูด้านในนะคะ จากที่ได้สอบถามนะคะทุกคนเขาบอกว่าอุ้ย เสียง เขาบอกว่าบ้านเนี่ยนะคะเนื่องจาก อ่า เป็นเขาอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็ทางด้านสามีนะคะ อ่าเขาเรียกอะไรเกิดเกิดการหึงหวงมีปากมีเสียงกันนะคะทะเลาะวิวาทกันนะคะ ก็ผู้ที่เป็นสามีนะคะ ใช้ อาวุธนะคะจุดๆๆนะคะลั่นใส่ภรรยานะคะและลูกเสียชีวิตทั้งครอบครัวนะคะ ที่บ้านหลังนี้นะคะ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันจะเหลืออะไรบ้างนะคะ โอ้โหทุกคน ฝนตกค่ะ อืม โอ้ยทุกคนคะ บ้านเหมือนจะผุพังหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นมันโล่งๆอะค่ะทุกคน ฝนตก อือหือ อือหือ เดี๋ยวเข้าทางไหนก็ไม่รู้คือเราเดินทางมาไกลแล้วอะค่ะทุกคน จะไม่สำรวจมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า เราเราเติมน้ำมันรถไปแล้วอะ โอ้ยยุง อืม โอ้ยฝน โอ้ย ไม่รู้เดินเข้าไปทางไหนเลยทุกคนคะ ฝนตก อืม โอ้ย อืม โอ้โห โอ้ย อืม อืม แล้วว่ามีโอ่งเจอโอ่ง โอ้ทุกคนโอ้ยหลังเปียกฝน เจอโอ่งโอ่งใหญ่ค่ะเป็นโอ่งน้ำใบใหญ่ๆอยู่หนึ่งใบทุกคนคะ โอ้โห ฝนตก ไปทางไหนเนี่ย อืม โอ้ สภาพทุกคนมันยังเหลืออะไรบ้างเนี่ยทุกคนเห็นไหม ฝนมันสาดทุกคนคะเดี๋ยว คือเราสมบุกสมบันสมบุกสมบันในการสำรวจโลมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย หนาว ฝนก็ตก แฉะไปหมดเลย ยังหาทางเข้าไม่เจอเลย ต้อง ต้องอ้อมแล้วมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยต้องเข้าทางนี้ เฮ้ย อืม ก็ต้องอ้อมเข้าเนี่ย ทางนี้ก็ปีนอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ไปอ้อมเข้าดีกว่าทุกคน เดี๋ยว โอ้ โอ้ยฝน โอ้ ไม่รู้มันไปเข้าทางไหนได้นะคะเดี๋ยว พาไปดู ปักกี้เข้าทางปักกี้นะคะเข้าทางนั้นมันเหมือนมันรกนะคะ ต้องปีนและถือร่มมือนึงมันไม่ถนัดนะคะเดี๋ยวจะลองเดินดูทางนี้ดู ว่าทางนี้มันจะพอมีทางเข้าได้ไหม โอ้โห โอ้ยุง โอ้โห ป่าจ๋า เอ้า โอ้โห โอ้โห รกเหมือนกัน ทางนี้ก็รกอีกค่ะ โอ้ย สงสัยเข้าทางเดิมนั่นแหละมั้งเนี่ย ฝนตก อืม คือมันล้อมรอบ ล้อมรอบไปด้วยป่าหมดเลยนะคะเนี่ย ต้องสงสัยต้องปีนเข้าตรงนั้นแล้วค่ะ อืม เดี๋ยว สงสัยต้องมุดจริงๆนะเนี่ยค่ะทุกคน อืม ต้องหารูมุดแล้วค่ะ เพราะป่ามัน ป่ามันรกนะคะ เท่านะคะทุกคนเท่าที่สังเกตตรงตัวบ้านนะคะ เหมือนว่าจะผุพังนะคะ หรือถูกรื้อถอนไปบางส่วนนะคะทุกคน ต้องเข้าทางนี้ทางเดียวแล้วค่ะ เอาเข้าก็เข้าวะ ตกก็ตก นะคะ ทุกคนคะ เท่าที่สังเกตนะคะ เหมือนจะ หลังคาไม่มี แต่มีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างยังอยู่ บานหน้าต่างยังอยู่ เอ๊ะ แต่ทำไมหลังคามันหาย ต้องปีนทางนี้อย่างเดียวแล้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนแปลกมากเลยค่ะ ประตูยังอยู่ ประตูยังอยู่นะคะ หน้าต่างยังอยู่ มุ้งลวดยังอยู่ ลูกกรงก็ยังอยู่ แต่หลังคาไม่มีค่ะ ปลวก น่ากลัว เฮ้ย โอ้โห โอ้ นี่ไงทุกคนเจอแล้วทางเข้า เนี่ยนะคะ น่าจะเป็น จุดบริเวณทางเดินเข้า แต่ทุกท่านดูนะคะ มันรกมากเลยอะค่ะ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน โอ้ เดี๋ยวลองดูด้านหลังก่อนนะคะ อุ้ย โอ้โห ประตูยังอยู่เลยค่ะ แต่ทำไมข้างบนมันไม่มี ถ้าเป็นขโมยลัก ทำไมเขาไม่ลักหน้าต่างไปด้วย มันแปลกไหมอะคะ อืม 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 นี่เข้ามาโซนละด้านหลังแล้วค่ะ โอ้ เนี่ยทุกคนคะข้างหลังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ด้านหลังทุกคนคะ หน้าต่างยังอยู่อ่ะ เอ้ยไม่ใช่หน้าต่างสังกะสี สังกะสีหลังคายังอยู่ค่ะ เสียงอะไรอะคะ เสียงเหมือนนกอะไรสักอย่างนึงอะค่ะมันวิดวิด เดี๋ยวลองเดินดู เดี๋ยว เออ อะไรอะทุกคนได้ได้ยินไหมคะมันมีเสียงอะไรร้องด้วยอะ เสียงอะไรวะ ไม่มีอ่ะมันเสียงเหมือนลิงก็เหมือนค่ะ อุ้ย เฮ้ย ยุงเยอะเลยค่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงรอบเลย น่ะ โซนนี้น่าจะเป็นช่วงโซนหลังบ้านนะคะเนี่ย โอ้โหยุง มันมีเหมือนเป็นอะไรถล่มอยู่ทางนู้นด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่นะบริเวณตัวตัวบ้านนะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ มันเหมือนจะ ยังมีนะคะหน้าต่างมีบานประตูนะคะแต่ว่า ไม่เห็นหลังคานะคะ อุ้ย โอ้ย มีประตูยังอยู่ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านในหน่อยนะ โอ้โห ไฟฉายโดนน้ำไหมเนี่ย อุ้ย กลิ่น อันนี้น่าจะเป็นโซนด้านหลังห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือ ห้องนี้ ห้องนี้ประตูดันไม่ออกแล้วค่ะ ต้องเข้าจากด้านโน้นฝั่งนู้นแล้วค่ะ ห้องนี้ประตูดันไม่ออก เดี๋ยวต้องไปเดินย้อนเข้าอีกฝั่งหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะถล่มหรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้ยังมีหลังคาเดี๋ยว ต้องมองก่อนนะคะ ว่ามันมีสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่าหรือ มีตัวอะไรอยู่ไหม อุ้ย อะไรวะเนี่ยห้อยๆ เดี๋ยว โหย มันจะถล่มแล้วค่ะ ห้องน้ำ ไป โอ้ย โอ้โห มันจะถล่มแล้วนะคะ ห้องน้ำก็จะถล่มแล้วอ่ะ ดูก่อนเด้อ เฮ้ย เสียง เห็นปะ ก็คือมันผุพังนะคะ แล้วก็ รก ยังห้องนี้ยังเหลือหลังคา อุ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ โอ้ น้ำหยดใส่หัว อืม มีใครอยู่ไหมคะ ไอ้จงไอ้จก ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเข้าสำรวจบ้านนะคะ เข้ามาสำรวจเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ อุ้ย เสียงน้ำหยด มือสั่นทุกคน ประตูยังอยู่เลย หลังคาถล่มหมด โอ้ ก็ อาจจะด้วยระยะเวลานานแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สภาพ เฮ้ย เฮ้ย เสียงคนเคาะ อะไรวะ เฮ้ย ไปไปไปออกก่อน เสียงใครเคาะกึกกึก โอ้ย ไม่มี ตาฝาด ได้ยิน หูฝาด หูฝาด ตาฝาด ไม่แน่ใจว่ามีชั้นสองหรือเปล่านะคะ เพราะมันมีบันไดเนี่ยค่ะ มันมีบันไดเหมือนทางขึ้นบันไดด้วยอะค่ะ ชั้นบนน่าจะถูกรื้อไปแล้วนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะนะคะ บ้านน่าจะมีสองชั้นนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนดูน่าจะมีสองชั้นนะคะ แสดงว่าชั้นบนนะคะ ถูกรื้อนะคะ รื้อถอนหรือ อาจจะหายไปไหนไม่ไม่แน่ใจอะค่ะ แต่ นี่ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้เป็นลูก เขาเรียกอะไร หุกระหัวบันไดอะค่ะ ที่เวลาเดินขึ้นบ้านมันจะเห็นนะคะเนี่ย ตั้งอยู่อะ แสดงว่าชั้นสองถูกรื้อหายไปแล้วนะคะ นี่นะคะ มันจะเหลือแค่โซนชั้นล่างนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เขาก็ดูบ้านทรงมันแปลกๆนะคะ ทางเข้ามันก็ดูแปลกๆ เนี่ยทางเข้าทุกคนดูประตูเงี้ย เนี่ยลูกกรงยังอยู่เลยค่ะทุกคน ทั้งลูกกรงทั้งหน้าต่างก็ยังอยู่ครบนะ เออ เนี่ยเรา ไอ้กือเต็มเลยค่ะ โอ้โฮ เขาบอกว่าช่วงเวลากลางคืนนะคะ ป้าแกบอกว่าเห็นสภาพบ้านแบบเนี้ย ช่วงกลางคืนทุกวันพระ จะมีเสียงนะคะ ร้องนะคะ ร้องเรียกนะคะ ดังออกมาลอยตามลมนะคะ ป้าแกบอกแกได้ยินทุกคืนวันพระด้วยนะคะ ได้ยินเสียงแบบเหมือนกรีดร้องอะค่ะ แว่วลอยตามลมมานะคะ เราก็เลยลองเข้ามาดู ว่าสภาพนะคะ เป็นแบบไหนและฝนก็ตกด้วยนะคะ ก็เก็บบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกท่านนะคะได้ดูนะคะ แต่ก็ด้วยระยะเวลาที่มันเนิ่นนาน สภาพบ้านมันก็ผุพังนะคะ เนี่ยทุกท่านดูนะคะ ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิยังยังถล่มแบบนี้เลยค่ะเนี่ย แล้วป่าคุมรกหมดเลยนะคะ ตัวบ้านเนี่ย โอ้โหเปรี้ยวปากจังเลยมะม่วงสักลูกได้ไหมคะเนี่ย โอ้โหทุกคนมะม่วง โอ้ย ฝนเบาแล้วนะคะทุกคน ฝนหยุดตกแล้ว แต่ก็ยังไปปรอยนะคะ แต่ถือว่าหยุดแล้วนะคะ ไป คลิปนี้นะคะมันเป็นการสำรวจนะคะ ตามที่นะคะ ป้าเขาแนะนำนะคะ เขาบอกว่าให้ลองมาดูนะคะ แต่ว่าเป็นประวัตินะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ที่ถูกนะคะ อาอาวุธนะคะ ยิงนะคะ แล้วก็เสียชีวิตทั้งครอบครัวนะคะ แล้วนานแล้วนะคะ สิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็จะเหลือสภาพแบบนี้นะคะ ท่านที่เท่าที่ทุกท่านเห็นในคลิปนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยป่าปกปิดคลุมตัวบ้านนะคะ ทุกคืนวันพระจะได้ยินนะคะ เสียงละกรีดร้องนะคะ ลอยข้ามนะคะ ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เท่าที่ป้าแกบอกนะคะ เราก็มาสำรวจนะคะ ตามคำบอกเล่าของคุณป้านะคะ ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ ที่ให้ข้อมูลมา นี่นะคะ เหมือนมีร่องรอยของคาการเอาอะไรมาทิ้งขยะด้วยนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามด้วยนะคะ เรามี location ใหม่ๆอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวฝากติดตาม เราจะลงคลิปไหนนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe นะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ ในช่อง YouTube ล่าพิสูจน์นะคะ เราจะพาไปสำรวจโลหลอนๆนะคะ แต่เนื่องด้วยวันนี้ฝนมันตกหนักเราเดินทางไปไม่ถึง location หลักของเรานะคะ เราก็เลยขออนุญาตไลฟ์นะคะใส่ลงใส่เป็นคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ